ค่ำมาแลงมาก็สิมานี่ล่ะพี่น้อง สวนจ้า เลาะเบิ่งผักเบิ่งหญ้าก็สิหดน้ำ รดน้ำสวน ฟินาเล่นี่จะเก็บไปกินเมี่ยงปลาเย็นนี้แหละ เลาะสวนคือเก่าจ้า ดอกเทียนกำลังออกดอก เทียน บักอึ บวบงู ผักนำฮั้วนำสวนพี่น้องเอ้ย มีหยังดอกแต่ละมื้อแต่ละเว็น มีแนวมาอวดหมู่เจ้าแค่ผักในสวนนี่แหละ เนี่ย มีแค่นี้ บ่ได้มีหยังหลาย มีแต่ผักในสวน มื้อนี้ทรงฝนสิตก สีครึ้มๆ พาแต่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บ่ได้แล้วจักเทื่อเวียก สิมาเอาสายยางไปหดสวน ผักขี้เหล็กกำลังโป่งยอด สิได้แกงอีกแล้วเด้ ผักขี้เหล็กแกง บ่แกงหลายเด้ แกงแค่ปั้นเดียว เนี่ย พอได้กินอยู่พี่น้อง ผักขี้เหล็กก็ได้ โอ้ย ครึ้ม กะทรงครึ้มอยู่ได๋พี่น้อง ครึ้ม ครึ้ม หดหญ้า เปิดสปริงเกอร์ สปริงเกอร์ อีตาเว็น อีตาเว็นแดงจึ่งขึ่ง บ่ทันอีตาเว็นมื้อนี้ อีตาเว็นงามอยู่ บรรยากาศยามมื้อแลง พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงนะพี่น้องเอ้ย มีแค่นี้แหละ บ่มีหยัง บ่มีคอนเทนต์อิหยังมาอวดหมู่อวดพวกดอก ก็มีแต่นี่แหละ ย่างออกจากสวนผักก็มาใส่ป่าหญ้า ออกป่าหญ้าใส่สวนผักไปนา แค่ว่าสิย่างไปเก็บดอกผักติ้วมาซุปก็ยังบ่ได้ไป นี่บักม่วงใหญ่เด้พี่น้อง หน่วยเท่าหน่วยบักพร้าว เดี๋ยวให้มันใหญ่ก่อนเด้อ สิถ่ายให้เบิ่งดอก บักม่วงใหญ่ ข้อยสิมาเอาสายยางได้ แต่ข้อยสิถ่ายคลิปซะก่อน บักกอก กอกปีนี้ก็สิมีแหน่อยู่ ดกคือเก่าละ กินบ่หมดจักปีแล้วบักกอกก็ได้ ห้อยแม่นพอกินแล้วตัวนั้น โอ้ย งานนี่พอกินแล้วเด้นี่ ไปใส่พ่อใหญ่เอา เฮ็ดจั่งใดว่าสิเอามันลงได้ บักม่วงกะล่อนแหม จะมาลองดองเกลือเบิ่งจักโลนะ โอ้ เสียแล้วเอาเลื่อยบ่มาเลื่อย จะรดผักอยู่ มาดึงสายยางให้หน่อยดิ สิมาเอาสายยางไปหดผัก เอามาปิดน้ำ พ่อใหญ่เอ้ย พ่อใหญ่ ต้นเค็งต้นนี้มันก็สิใหญ่อยู่เด้พี่น้อง ยายลาวปลูกไว้ อีแม่ลาวปลูกไว้ ต้นเค็ง นี่ มีหน่วยอยู่เด้ บักเค็ง เจ้าเคยกินบ่ บักเค็งต้ม บรรยากาศสวนหญ้า อีตาเว็นกำลังสิตกดิน แดงจึ่งขึ่งเลย บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย ชุ่มฉ่ำ โอ้ บ่ทันอีตาเว็นดอก เห็นแต่อัน ลิบลีลิบลีอยู่ พาชมบรรยากาศสวนค่ะ สิแนมเบิ่งไข่มด ฮังมดแดงมันมีบ่ ว่าสิจองไว้ถ้าสิมาแหย่นะเดี๋ยวนี้ ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้ะ